เราก็มาเดินชมตลาดอีกเช่นเดียวกันนะคะ เอ้ย อีกเช่นเดียวกันไม่ใช่ อีกเช่นเคยค่ะ เมื่อกี้ได้ลูกเล็กสำหรับคั้นน้ำไปแล้วเหลือลูกใหญ่นะคะ ตอนนี้อยากจะซื้อแบบลูกใหญ่ๆนะคะ ไปฝากคุณพ่อแล้วก็คุณยายแล้วก็คุณแม่นะคะ โอ้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนี่โลเท่าไหร่ อันนี้มันจะนิ่มไปอ่ะ โอ้อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน เบอร์เจ็ด หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้หวานเจี๊ยบ อันนี้ขายยกลังหรือสิบโลคะ
ขายยกลังหมดเลยค่ะ
อ๋อลืมไป เคยถามแล้ว ขายยกลังนะคะ ลืมไปค่ะ เจ้านี้ถามแล้ว จะซื้อจะเจ๊ดีกว่าใจดี เอ๊ะค่ะ อยากได้ลูกใหญ่ๆของ ของสายน้ำผึ้งอะค่ะ ใหญ่สุดอันไหนคะ อันนี้เหรอ เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สอง
สี่สิบสอง ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่ๆเมื่อเลย แล้วมีเขียวหวานอ่ะห้าบาท
เขียวหวานไม่เอา ชอบอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์เท่าไหร่คะ เบอร์เท่าไหร่ เบอร์หก อันนี้ก็คงหวานอยู่แล้วเนาะ ใหญ่สุด เอาอันไหนดี ใหญ่สุด เจ็ดสิบสอง สี่ร้อยยี่สิบ เอาสิบ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาลูกใหญ่
ได้
แต่ว่าอันนี้ชิมได้ไหมคะ หวานไหม
อร่อยสิคะ
อันนี้ก็หวานอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่มันก็อร่อยกว่าลูกเล็กอีก
เนาะ
อ่านไหมคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมทุกวัน มือก็เปื้อน คงหวานอยู่แล้วอะ เดี๋ยว